สวัสดีค่ะ พบกัน อี พี ที่สามนะคะ เรื่องของเกิดมาทำไม มนุษย์เกิดมาทำไมนะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องเล่าของเธอแตมที่ผ่านแต่ละสภาวะตัวเองมา แล้ววันนี้ก็มาเจออีกสภาวะหนึ่ง ก็ทำคลิปเอาไว้ก็ต้องขอบคุณ YouTube เนาะ ขอบคุณ Facebook นะคะ ขอบคุณโทรศัพท์มือถือ ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่ทำให้เราได้มาบันทึกนะ สภาวะของเรานะ เก็บเอาไว้นะ ตัวเองได้ฟังด้วย แล้วก็กัลยาณมิตรนะ กัลยาณชนที่ได้มีกระแส เชื่อมโยงหากันก็มาฟังกันเนาะ เอ่อ ก็คือสำหรับตัวแตมเองเนี่ยนะ ในแต่ละสภาวะที่เข้ามาความโชคดีของแตมคือ แตมจะพูดเสมอๆ ขอบคุณเครื่องพลังงานหินทุกๆชิ้นงานทุกๆเครื่องนะ แล้วก็ขอบคุณท่าน Master แล้วก็ทีมงานที่ได้ อ่า เอ่อ เขาเรียกว่าสร้างเครื่องและทำให้ที่บ้านแตมมีเครื่องพลังเนาะ ขอบคุณครอบครัวแตมทุกๆมิตินะคะ ขอบคุณเทพพ่อชม ขอบคุณท่าน Master ขอบคุณเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆท่านทุกๆมิตินะ ที่ได้เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับแตม ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคน แล้วก็ ขอบคุณ เอ่อ เจ้ากรรมนายเวรนะ ที่เป็นกำลังใจให้กับเชแตม เพราะว่าการที่แตมปฏิบัติ การที่แตมเจอสภาวะที่ดีงามมาอีกระดับหนึ่งก็ แผ่นะ แผ่ถึงเจ้ากรรมนายเวรทุกคนเลย ขอให้ได้อานิสงส์ผลบุญนี้ด้วยเนาะ อ่า แล้วก็ต้นตระกูลทุกๆท่านที่เข้ามาเชื่อมโยงกายโยงใยกันนะ ก็ขอให้มีความสุขนะ เจริญทางโลกแล้วก็เจริญทางธรรมยิ่งๆขึ้นไปนะ อ่า เชื่อมโยงจาก เอ่อ อี พี หนึ่ง สอง สาม นะ แล้วก็เชแตมก็จะฟังไง ฟังย้อนไง ว่าเออ เชแตมพูดถึงตรงไหนแล้วมันเป็นอะไรยังไงบ้าง ก็มาเสริมกันอีกเนาะ เป็นคลิปๆกันไป นะ ก็คือจะพูดต่อเนื่องกันมา ล่าสุดที่แตมพูดไว้ก็คือเรื่องของ เรื่องของการที่เรา การที่เราเป็นพุทธนะ พุทธจริงๆอ่ะ มันจะไม่เยอะนะ พุทธจริงๆอ่ะ สภาวะของพุทธจริงๆอ่ะ ให้ทุกคนนึกถึง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์จริงๆ สมัยก่อนจริงๆเนี่ย วัดก็ไม่ต้องหรูหราแบบนี้ แล้วก็ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆอ่ะ คือท่านบวช ท่านออกจาก อ่า ใช้คำว่าวังแล้วกันเนาะ ออกจากที่ละโหฐานออกไปเข้าป่าเนี่ย เพื่อไปละนะ เพื่อไปละ ละซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างละกิเลสนะ นะ ไม่ได้ไปเพิ่มกิเลสนะ นึกออกไหม แต่คนนี้การที่เราเป็นคฤหัสถ์หรือการที่เราเป็นฆราวาส เรายังอยู่ในเคหสถานของเรา เรายัง ยังอยู่ดีกินดีสบายอะไรของเราสบายๆเนี่ย เพราะงั้นเราเพียงแค่ว่า เราเคย เอ่อ เยอะในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราละลงมาเพียงแค่ เอ่อ ค่อยๆละลงมาเนี่ย เราก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ คือมันไม่จำเป็นจะต้องตัดแล้วหายไปเลยก็ไม่ใช่ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนที่เขายังละไม่ได้ พอเขาเจอโรคระบาดหรือเขาเจอเรื่องของพิษของเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะทุรนทุราย การที่เราเข้าถึงสภาวะธรรมสภาวะธาตุ คำสอนเข้าใจถึงอริยสัจเข้าใจถึงมรรคมีองค์แปดแล้วเนี่ย ทุกคนจะอยู่ได้กับทุกๆเรื่องราว แล้วเกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหา การศึกษาธรรมะเพื่อเอาปัญญาทางธรรมมาแก้ไข อ่า อ่า ปัญหาทางโลก เพื่อให้ปัญญาทางโลกเนี่ย มีมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่มีปัญญาทางธรรม การที่เราจะใช้ปัญญาทางโลกมัน มันก็ไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น มันก็จะรู้สึกทุรนทุรายมากๆ เพราะงั้นแล้ว พุทธจริงๆนะ พุทธะจริงๆเนี่ย พระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ พระอริ พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์เจ้าก็อยู่ที่ใจของเรา พระธรรมก็อยู่ที่ใจของเรา เพราะงั้นจะไม่เกี่ยวกับสถานที่ที่ไหนก็ได้ ที่พูดแบบนี้ เพราะว่าตัวแตมเองนะ เคย เคยเข้าใจแบบนี้ แต่โมเมนต์หนึ่งก็อยากที่จะสร้างสถานที่ อยากจะสร้างเป็นรูปปั้นพญานาค รูปปั้นเทพโอเยอะแยะมากมาย สภาวะหนึ่งก็เป็นแบบนั้น แต่จริงๆเมื่อเราผ่านมาสภาวะนี้แล้ว ถ้ามนุษย์คนหนึ่งจะเข้าถึงสภาวะของ อริยสัจ เข้าอริยสัจสี่ เข้าใจถึงมรรคมีองค์แปดจริงๆ ไม่เกี่ยวสถานที่ ไม่เกี่ยวกับจะต้องมี โอ้ยแบบ ใหญ่โตอะไรไม่เกี่ยวเลยนะ ไม่เกี่ยวเลยนะคะ เพราะงั้นแล้ววันนี้สภาวะเนี้ยดีงามมากนะคะ คือสภาวะที่ไม่เกี่ยวกับ วัตถุ ไม่เกี่ยวกับสมมุติบัญญัตินะ มันคือสภาวะจริงๆนะคะ เพราะงั้นแล้ว พิธีการพิธีรีตองต่างๆ มันจะ มันแทบจะไม่มีเลย มันจะไม่ต้องมีอะไรเลย เดี๋ยวทุกคนเข้าถึงสภาวะทุกคนจะเข้าใจเรื่องของการที่ไม่ต้องมีพิธีพิธีรีตองอะไรเยอะเลย มันจะง่ายๆมากๆเลยนะคะ อ่ะ ไปต่อนะ และนะหลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ย มันจะมี เอ่อ กลุ่มคนเนี่ยที่บอกว่าเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็คือแตกตัว แตกเหล่าแตกกอ มาสร้าง เมื่อเอาแค่ประเทศไทยแล้วกัน สำนัก เอ่อ อันนี้คือเราพูดเปรียบเทียบเป็นคำ สมมุติบัญญัติเฉยๆนะ แตกเหล่าแตกกอ แตกหน่อออกไปเยอะมาก คำสอนที่แปลกแตกต่างอะไรกัน อู้เยอะแยะมากมายเลย บางสำนักก็แบบว่าพุทธวจนะแบบจ๋าๆเลย ปริยัติแบบจ๋าๆเลย บางสำนักก็นู่นนี่นั่น คือที่พูดออกมาให้ฟังเนี่ย คืออธิบายให้ฟังว่า หลังจากที่องค์พระ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ย มีการนำคำสอนของท่านเนี่ยมาอะไรเยอะแยะมากมาย ในตัวแตมเองเนี่ยก็เคยเป็นหนึ่งสำนักที่นำทุกคนเนี่ยมาหลงศรัทธาเทพนึกออกไหม แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ศรัทธาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แต่เราแวะเรื่องราวของเทพก่อน นะไปบนไปไปแก้บนไปอะไรต่ออะไรเนี่ยคือมันไม่มีมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางมันไม่ใช่มันมันไม่มันคือเส้นทางแต่มันไม่ใช่วิธีการแห่งการดับทุกข์ มันมันไม่เรายังไม่ได้เข้าใจอริยสัจเรายังไม่เข้าใจมรรคมีองค์แปด เออเรายังไม่เข้าใจวิธีการดับก็คือนิโรธเราไม่เข้าใจเพราะงั้นไม่ว่าเราจะเข้าไปแวะเวียนเรื่องเทพเรื่องของพิธีการอะไรต่างๆก็แล้วแต่มันคือเวลาที่เรา เราไม่รู้ไง เมื่อเรารู้แล้วเรามีวิชาแล้วเออมันก็เข้าใจมากขึ้นแต่ณตอนนี้ใครเขาจะเล่นหวยเล่นเบอร์ใครเขายังหลงเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ว่ากันนะคือเราเข้าใจว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นแบบนั้นนึกไหมอันนี้เน้นบ่อยๆซ้ำๆว่าคนที่เข้าถึงสภาวะแล้วเนี่ยจะไม่ว่าใคร คือเราต้องเข้าใจเราก็เคยเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเรายังไม่รู้ไงถ้าเรารู้เราเข้าใจอริยสัจแล้วเนี่ย เราเข้าใจมรรคมีองค์แปดแล้วเนี่ยเออเราจะรู้เลยว่าพิธีการพิธีกรรมหรือเรื่องราวอะไรก็ไม่ใช่อย่างเช่นอ่ะสมมติว่า สมมติว่าช่วงหนึ่งใช่ไหมจะแตมพาทุกคนสื่อสารเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะพญานาคเนาะท่านท้าวเวสสุวรรณท่านกุมารอินเนาะแล้วจะถูกหวยรวยเบอร์เนาะอ่ะบางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูกแล้วมันก็เหมือนหลงอ่ะพอหลงแล้วแสดงว่าเสียเงินมากกว่าได้เงินแต่ถ้าทุกคนปฏิบัติตรงๆมานะตรงๆมาเลยเนี่ยตอนนี้พยายามเข้าใจสภาวะเจริญสติมากๆมากๆมากๆเนี่ยแล้วก็อยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันขณะเรื่อยๆเรื่อยๆจิตมีกำลังปุ๊บเนี่ยจะไม่เสียเงินนะ ลองดูนะคนที่เล่นหวยหรือว่าเล่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเสี่ยงๆนะ คุณจะเสียเงินมากกว่าที่คุณได้เงิน เพราะเวลาที่คุณได้เงินคุณก็จะโชว์นะเพราะเป็นรอบๆแต่ตอนที่คุณเสียเงินเนี่ยมากกว่า เพราะงั้นแล้วถ้าคุณเจริญสติแล้วคุณเข้าใจอริยสัจสี่นะเข้าใจ มรรคมีองค์แปดคุณจะไม่ต้องเสียเงินในการเล่นหวยเยอะๆเยอะๆแต่คุณ เอ่อแต่คุณจะมีรายได้มีคุณจะเหลือเวลาคุณจะเกิดปัญญาในการสร้างงานแล้วก็สร้างเงินในบ้านของคุณรายจ่ายที่บ้านของคุณจะน้อยลงรายรับจะมากขึ้นอันนี้สำคัญนะอ่าแล้วก็ เอ่ออันนี้ก็จะบอกแหละว่าแต่ละสำนักแต่ละอะไรก็คือเรารู้นะเรารู้แต่เราไม่ว่าใครนะเราไม่ว่าใครนะว่าสำนักนั้นดีหรือสำนักไม่ดีอันนี้จะจำเล่าขึ้นมาให้ฟังเฉยๆว่าแต่ละสำนักแต่ละศูนย์ปฏิบัติแต่ละวัดแต่ละสถานที่สถานีเขาทำอะไรกันแบบไหนเมื่อเราเข้าถึงสภาวะของผู้มีปัญญาแล้วเนี่ยเราเพียงรับรู้เอาไว้เฉยๆรับรู้เอาไว้เฉยๆว่าที่ไหนเขาสอนแบบไหนที่นี่เขาสอนแบบนี้อันไหนมันเยอะไปไหมอันไหนมันน้อยไปไหมเราเพียงแค่รู้นะเพราะว่านะตอนนี้อาจารย์เชื่อมั่นศรัทธาในการที่ท่าน Master นำพาปฏิบัติไม่เกี่ยวกับสถานที่ไม่เกี่ยวกับความหรูหราไม่เกี่ยวกับอะไรเลย สภาวะมันจะเกิดขึ้นเพราะใจเราก็อยู่ที่นี่จิตก็อยู่ที่นี่รูปนามของเราก็อยู่ตรงนี้นะก็เรียนรู้จากตรงนี้ได้เลยนะไม่ต้องรอว่าจะต้องมีสถานที่หรูหราสิบล้านร้อยล้านแล้วถึงค่อยเข้าถึงสภาวะของ เอ่อ เข้าใจถึงสภาวะของอริยสัจสี่ เข้าใจถึงมรรคมีองค์แปด ก็คือไม่ต้องรอเวลานะคะ อ่านะ อันนี้คือเข้าใจกันเนาะ เพราะงั้นแล้วเราทุกคนนะคะ คือปฏิบัติเจริญสติมากๆ เข้าถึงสภาวะธรรม สภาวะธาตุ แยกปริป-ปร-ปรมัตถธรรม แยก แยกสมมุติบัญญัติแยกกัน แล้วก็เข้าใจเนาะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปด้วยสภาวะจริงๆ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปด้วยสภาวะจริงๆนะ เกิดเป็นทุกข์นะ เกิดนะ พอเกิดปุ๊บเป็นทุกข์ขึ้นมาทันทีใช่ไหม แล้วก็บังคับไม่ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่เราจะเข้าใจกันด้วยสภาวะกันจริงๆ เพราะงั้นแล้ว เอ่อ เรามีหน้าที่จรรโลงศาสนาให้มากกว่า ห้าพัน ปี ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเรารักเคารพศรัทธาเทพ คือที่พูดเรื่องเทพบ่อยๆเนี่ย เพราะทุกคนน่ะจะหลงเทพ หลงงมงายในเทพ เพราะแต่ก็เป็น ท่านไม่ต้องการให้เราหลงงมงายในเทพไง เหมือนกับที่แตมอยากจะสร้างสถานีสรรเสริญเทพอะมันไม่ใช่ไง เออ มันไม่ใช่ มันไม่ต้องสร้างอะไรเลย เทพไม่ได้ปรารถนาให้เราสร้างอะไรเลย ถ้าวันนี้แตมอ่ะ เออ สร้างสถานที่เป็นร้อยล้าน แต่แตมไม่ได้เข้าถึงสภาวะของอริยสัจสี่ ไม่เข้าใจมรรคมีองค์แปด แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่าแตมไม่ได้สามารถนำพาคน หรือไม่ได้สามารถนำพาตัวเอง ที่จะช่วยจรรโลงศาสนานี้ให้มากกว่า ห้าพัน ปี คือถ้าเกิดทั่วทั้งโลกใบนี้มีสถานที่บูชาเทพหมดเลยแต่ไม่เข้าใจถึงอริยสัจสี่ ไม่เข้าใจถึง เอ่อ มรรคมีองค์แปด มันจะมีประโยชน์อะไร มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านสื่อสารกับท่าน Master นะ ส่งกุมารอินมาเนี่ย เพื่อให้มนุษย์เนี่ย มั่งคั่งร่ำรวย ปฏิบัติเพื่อมั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพดี สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ร่วมใจกันปฏิบัติเพื่อช่วยจรรโลงศาสนา เพื่อรอคอยให้เทพ ประโยชน์ที่เทพจากจะได้จากเราจริงๆ คือช่วยกันจรรโลงศาสนา ท่านจะได้เกิดมาเป็น มนุษย์เพื่อปฏิบัติเพื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพาน อันเนี้ยสภาวะเนี้ยบางทีอาจารย์ก็พูดหลายๆคลิป แต่ว่าณวันหนึ่งทุกคนจะเข้าใจว่าการที่สร้าง โอ้โห เราสร้างใช้เงินร้อยล้าน สิบล้าน พัน ยี่สิบล้าน สามสิบล้าน สองร้อยล้านมาสร้างสถานีเพื่อสร้างพญานาคหรืออะไรก็แล้วแต่ เหมือนกับที่อาจารย์เคยคิดอยากจะสร้าง แล้วมันมีประโยชน์อะไร เราหาผลลัพธ์ของมันเมื่อวันหนึ่งเราเจอสภาวะของศีลสมาธินะ แต่เรายังไม่เจอปัญญา เราจะอยากสถานสร้างสถานที่ใหญ่ๆโตๆเพื่ออะไรนะ แล้วคนที่มาเพื่ออะไร วันนี้แทบจะไม่ต้องมีอะไรเลยนะ แทบจะไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีสถานที่อะไรเลย ถ้าเราฟังกันเข้าใจ เราสามารถเข้าถึงสภาวะของศีลสมาธิปัญญาได้เลยนะ โดยไม่เกี่ยวข้องกับสถานที่นะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ เอ่อ การที่เราเรียนรู้นะคะ พระไตรปิฎกนะ องค์องค์ความรู้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ พระธรรมนะ ในพระไตรปิฎกนะ กับการที่เราเจอสภาวะจริงๆนะ ณ ตอนนี้เวลาเราอยู่ในโซเชียลโลกมันแคบลง เราจะเห็นว่าครูบาอาจารย์นะ พระภิกษุนะ ก็จะมีหลายกลุ่ม บางกลุ่มเนี่ยจะเน้นเรื่องของเรียนพระไตรปิฎกมาแบบ เอ่อ พระธรรมมา แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี่คือจะท่านจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ธรรมสอนเนี่ยนะองค์ธรรมเนี่ยท่านจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนั่นก็คือจริตของท่านเป็นแบบนั้นส่วนจะมีอีกสภาวะหนึ่งคืออาจจะไม่ได้เก่งภาษาพูดอาจจะไม่เก่งแต่เราอาจจะสัมผัสได้ว่าท่านเนี่ยปัญญาถึงพร้อมเนี่ยเพราะงั้นแล้วการที่เราจะการเนี่ยก็ต้องย้อนไปฟังคลิปที่แล้วที่แตมพูดเรื่องของพละห้ากับอินทรีย์ห้าเมื่อไหร่ที่อินทรีย์ของเรามันกล้าแกร่งเนี่ยเราจะเช็คได้เลยเราจะเป็นผู้เช็คได้เลยว่าครูบาอาจารย์ท่านไหนท่านจริตของท่านเน้นเรื่องอะไรท่านเน้นเรื่องของปริยัติเน้นเรื่องของวิธีเอ่อเน้นเรื่องของเอ่อองค์ธรรมภาษาสอนแต่หรือว่าพระองค์ไหนที่ที่ท่านปฏิบัติโดยท่านถึงสภาวะจริงๆอันเนี้ยเราและสิ่งที่เราจะต้องแต่ สิ่งที่เราจะหลุดพ้นหรือเราจะเอ่อเข้าถึงสภาวะของ เอ่อเอ่อสภาวะของอรหันต์เนี่ยนิพพานเนี่ย เราต้องเป็นสภาวะนะ คือไม่ใช่ว่าเราไปเรียนอ่าไปเรียนอะไรต่ออะไรคือสำเร็จหมดเลยแต่ไม่ได้เข้าถึงสภาวะนี่ก็ไม่ได้สามารถที่จะหลุดพ้นได้นะคือเข้าใจแค่แค่องค์ธรรมอันนี้ไม่ไม่ใช่นะเดี๋ยวทุกคนปฏิบัติไปเรื่อยๆก็จะรู้แหละเพราะว่าครูบาอาจารย์บางท่านท่านคือเก่งมากสภาวะท่านดีมากแต่ว่าเวลาท่านพูดออกมาไม่ได้เป็นคำพูดที่ เอ่อเป็นคำพูดที่สวยหรูอะอย่างนี้ละกันแต่ว่าเราเข้าถึงสภาวะของท่านได้แต่ว่าครูบาอาจารย์บางท่านท่านอาจจะเป็นคำพูดที่สวยหรูตาม องค์ธรรมอยู่ในพระไตรปิฎกเลยก็ได้แต่ว่าเราเช็คแล้วหรือเราสื่อสื่อสารด้วยหรือเรา เราสื่อด้วยสภาวะแล้วเนี่ยท่านจะเก่งเฉพาะเรื่องของพระไตรปิฎกก็ได้นะอันนี้คือคือเล่าให้ฟังเฉยๆแต่ว่าจะจำไม่ได้คือพอเราถึงตรงนี้แล้วเนี่ยไม่มีเราไม่ก้าวล่วงใครไม่กล้าก้าวล่วงใครไม่กล้าว่าใครอะไรทั้งสิ้นแต่เล่าขึ้นมาให้ทุกคนไว้ไว้เช็คตัวเองอะแหละเช็คตัวเองนั่นแหละนะ อ่านะเพราะงั้นแล้วการปฏิบัติของเราคือเพื่อลดเพื่อละเพื่อเลิกนะไม่ใช่ถ้าเกิดว่าแตมเป็นนักปฏิบัติแล้วอู๋แตมชวนทุกคนสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นอันนี้คือมันจะไม่ใช่ละคือมันต้องเลิกต้องลดต้องละไปเรื่อยๆนะเพราะงั้นวิธีการอะไรที่มันวุ่นวายเยอะแยะจะไม่ใช่แล้วนะอ่ะนี่คือเล่าให้ฟังเฉยๆนะเพราะงั้นแล้วความว่างเปล่านะจากสิ่งทั้งปวงนะก็คือสภาวะของสุญญตาที่ท่าน Master กำลังจะสอนเราอยู่ตอนนี้คือบอกว่าการที่เราจะเอ่อเขาเรียกว่าเจอสภาวะของนิพพานชั่วขณะได้เนี่ยนะภายในสามวันเจ็ดวันเนี่ยทำได้ตามตามบทความที่ตามได้ส่งไปให้กับทุกๆคนในในในที่โพสต์ไปแล้วนะ นะความไม่เที่ยงนะทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคือความไม่เที่ยงนะก็คือเป็นอนิจจังนะอนิจจัง ทุกพอเกิดขึ้นปุ๊บนะมันก็เป็นทุกข์นะก็คือทุกขังนะแล้วก็ ความไม่เที่ยงอนิจจังเป็นทุกข์ทุกขังความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนคืออนัตตานะ อ่า อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองนะเพราะงั้นแล้วสภาวะตรงนี้แหละที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจ เหมือนกับตอนนี้ที่เรายังอยู่กับคุณโควิดเนี่ย เราก็ เราก็ต้องรู้ว่า เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะอยู่กับเราไม่เกินไม่นานอ่ะเออคือถ้าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีปัญญาถึงพร้อมที่จะช่วยกันแก้ไข ในทุกๆเอาไม่ต้องไปคิดจะแก้ไขระดับเอ่ออำเอ่ออำเภอจังหวัดเขตจังหวัดเลยนะหรือประเทศนะเอาแก้ไขแค่ในครอบครัวเราทุกคนเนี่ยดูแลสภาวะของในครอบครัวของตนเองอะ safe นะ safe ยังไงก็แล้วแต่เพื่อให้ตัวเองอะเสี่ยงที่จะติดตรงนี้ที่สุดอะ นี่แหละคือความรับผิดชอบต่อส่วนรวมและปัญญาที่มันใช้ร่วมกันในในการที่จะแก้ไขปัญหาโควิดเราต้องช่วยเหลือร่วมกันแต่เราไม่ต้องไปตีฆ้องร้องป่าวเราไม่ต้องไปทำอะไรที่มันใหญ่โตแต่ทุกๆครอบครัวดูแลกันแต่ละคนแต่ละบ้าน นะรวมกันแต่ละครอบครัวก็กลายเป็นแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอแต่ละเขตแต่ละแขวงเนี่ยเราก็ร่วมกันเป็นระดับประเทศระดับจังหวัดได้แต่ละจังหวัดก็รวมกันในประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะจบภารกิจนี้ได้เพราะงั้นแล้วบ้านใครอำเภอน่ะคือแต่ละบ้านน่ะเริ่มต้นแต่ละบ้านที่เราจะต้องมีปัญญาถึงพร้อมเพื่อจะต้องกะต้องเซฟในเรื่องของโควิดเนี่ยเราก็จะรอดปลอดภัยกันอย่างมากๆเลยนะคะอะไรที่เราจะต้องช่วยกันช่วยเหลือดูแลเนาะอ่ะเพราะงั้นแล้ว เอ่อ สำคัญสุดนะฮะสำคัญสุดนะเราทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าใจอริยสัจนะหรืออริยสัจสี่นะคือว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะทุกข์นะเรารู้ถึงทุกข์สาเหตุของทุกข์ก็คือสมุทัยนิโรธคือวิธีการดับทุกข์แต่ถ้าเรานะ เข้าใจนะ เข้าใจนะสภาวะของมรรคมีองค์แปดนะศีลสมาธิปัญญานะเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะความชอบทั้งหมดนะ แปดชอบของเราเนี่ยแปดชอบของเราทั้งแปดชอบทั้งหมดไม่ใช่แปดชอบของเราความชอบทั้งหมดเนี่ยหมายถึงว่ามรรคมีองค์แปดคือทางสายกลางนะคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย คือปัญญาคือความเห็นชอบความดำริชอบนะศีลก็คือวาจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีพชอบนะสมาธิก็คือความเพียรชอบระลึกชอบและจิตตั้งมั่นชอบคืออะไรที่มันเป็นความชอบคือความทำอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆหรือการปฏิบัติหรือการเข้าถึงการเข้าใจอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้ นะเนี่ยคือคือทั้งหมดทั้งมวลเพราะงั้นสิ่งที่แต่มาพูดมาบอกมาเล่าทุกๆคนก็คือว่าเรามาบอกกันมาเล่ากันเรื่องของสภาวะอย่างเช่นนิวรณ์เนี่ยก็จะเป็นนิวรณ์ที่เวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยความฟุ้งซ่านรำคาญใจเวลาที่เรานั่งๆอยู่เนี่ยเราก็เกิดเอ่อสภาวะของเอ่อรูปรสกลิ่นเสียงสีสัมผัสคือการที่จิตของเรามันไม่สงบนั่นแหละคือเพราะงั้นแล้ว เวลาที่เราจะสมาธิหรือเราจะปฏิบัติเนี่ยไอ้สภาวะที่มันไม่ใช่เนี่ยมันจะมาเป็นสภาวะนิวรณ์ห้าที่มันจะมาปะทะเราอ่ะให้เราเกิดความ เกิดความไม่ได้มีความสงบอะเพราะงั้นแล้วเราต้องฝึกเจริญสติเอาไว้มากๆเดี๋ยวเราจะเข้าใจนิวรณ์ห้าแล้วเราก็จะไปเข้าใจพละห้า แต่ละสภาวะเนี่ยก็คือว่ามันต้องเกิดจากการที่เราปฏิบัติจริงๆรู้สึกจริงๆแล้วเราก็จะเข้าใจบทธรรมนะ ธรรมวินัยนั้นจริงๆนะมาเรื่อยๆนะฮะ เหมือนกับเหมือนกับมรรคมีองค์แปดเนี่ยเจแตมพยายามอ่านแบบนี้มานานแล้วแต่ถามว่าเจแตมเจแตมจะ เอ่อเข้าใจทั้งหมดเลยไหมก็ยังไม่ใช่เข้าใจทั้งหมดนะนึกออกไหมหมายถึงว่า เข้าใจด้วยด้วยการอ่านแบบนี้เราเข้าใจทั้งหมดแต่ เอ่อเราจะต้อง เราจะต้องเข้าใจด้วยสภาวะของของเขาจริงๆเนี่ย เราต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลานะ นะอ่าอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมนะคะสัมมาอันนี้คือมรรคมีองค์แปดนะสัมมาทิฏฐินะความเห็นชอบนะสัมมาสังกัปโปนะความดำริชอบนะสัมมาวาจา การพูดจาชอบสัมมา กัมมันโตการทำงานชอบนะสัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายาโมความภาคเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบสัมมา สมาธิความตั้งมั่นชอบเนี่ยความชอบชอบชอบทั้งหมดที่เราควรจะต้องต้องปฏิบัติเนี่ยนะเราก็ต้องปฏิบัติเพื่อเข้าถึงสภาวะ คราวนี้ จะมีท่าน Master ท่านก็จะแบ่งไว้ว่าวันนี้ความโลภนะความโลภนะจะเกิดเป็นเปรตนะความโกรธจะพาเราไปนรก จะเกิดไปเป็นนรกจะเปิดจะเกิดในนรกนะฮะความหลงจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานผู้มีศีลห้าจะเกิดเป็นมนุษย์นะผู้มีหิริโอตัปปะคือละอายต่อบาปนะจะเกิดเป็นเทวดา ผู้มีฌานเนี่ยตรงนี้เวลาที่เราเข้าสมาธิแล้วเราจะเข้าสภาวะฌานเห็นไหม จะเกิดเป็นพรหมเนี่ยเราก็จะค้างเติ่งตรงพรหมแต่ถ้าเราไม่มีปัญญานี่คือเกิดเป็นพรหมหรือสภาวะเนี่ยของผู้ปฏิบัติจะเป็นพรหมนะ ผู้ที่ละกิเลสนะ อ่าจะเกิดเป็นอรหันต์เนี่ยคือเราเนี่ยทุกคนปฏิบัติเพื่อลดละเลิกแต่ถามว่า ถ้าการลดละเลิกเพื่อเป็นอรหันต์เนี่ยสมมุติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะลดละเลิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้หรอกเพราะว่าเรายังต้องใช้ชีวิตเราต้องมีลูกเราต้องมีสามีเราต้องมีภรรยาเราต้องมีพ่อมีพ่อแม่พี่น้องเรายังมีค่าน้ำมันรถเรายังมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายในรอบบ้านของเราในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละวีคของเราใช่ไหม เราจะลดละเลิกแบบนั้นโดยสิ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้แต่ณวันหนึ่งของเราเนี่ยมันต้องลดละเลิกแบบนั้นให้ได้ร้อยให้ได้ให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเราจึงจะถึงเข้าถึงสภาวะของของอริยบุคคลแต่ณตอนนี้ เราเพื่อเรียนรู้อริยสัจสี่หรือ เอ่อ มรรคมีองค์แปด อ่า ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่า เราก็ต้องสะสมให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เราเกิดปัญญาในการใช้ปัญญาในโลกสมมุตินี้นะ หรือโลกียะนี้ แล้วก็เมื่อถึงเวลาหนึ่ง มันจะมีการสะสมไง สะสมเสบียงบุญ สะสมกุศลกะสะสมกำลังจิตของเรา ณ เวลาที่เราจะเข้าถึงสภาวะตรงนั้นเลย ก็จะง่ายขึ้น เพราะงั้น เอ่อ มันจะเป็นสภาวะที่เราจะหลุดพ้นจากความทุกข์แบบเป็นสภาวะจริงๆนะ เป็นสภาวะจริงๆของเราจริงๆนะ ทุกอย่างมันก็คือ รับรู้ได้ด้วยตนนะคะ เป็นปัจจตังเนาะ อ่ะ เพราะงั้นเราเรียนรู้ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงสภาวะเพื่อหลุดพ้นนะคะ อ่า เพราะงั้นแล้วเวลาที่ตามจะเปรียบเทียบกับทุกคนว่าเราเป็นสถานี อ่า รถไฟพลังงานคริสตัลนะ รถไฟคริสตัลล้านล้านเท่านะ ทุกคนซื้อตั๋วกระโดดขึ้นมาใช่ไหม เนี่ย ของอย่างมันครอบครัวตามกระโดดขึ้นมานะ มีท่าน ท่าน Master ก็นำพาขบวนอยู่แล้วนะ จะตามขึ้นมา แอดมินขึ้นมานะ เครือญาติของแตมบางคนก็ขึ้นมา รู้มั่งไม่รู้มั่ง บางคนก็ไม่ได้ขึ้นมาเลย ไม่รู้เลยแตมทำอะไรนะ แล้วก็เพื่อนฝูงทุกคน แล้วก็กัลยาณมิตรทุกคนเนี่ย ในออนไลน์ทุกคนเนี่ย มีเครื่องพลังเนี่ย ขึ้นมา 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 แต่พอไอแตมมันก็พาทุกคนไป แวะส่งร้านหวยนะ สถานีหวย บางคนก็อยู่ยาวเลย อยู่หวยยาวเลย แวะสถานี อ่า พญานาค ทุกคนก็อยู่พญานาคยาวเลย แวะสถานีพระแม่ลักษมีมาตา ทุกคนก็อยู่สถานีพระแม่ลักษมีมาตายาวเลย แต่แตมแวะถึงสถานีคุณย่าโม ทุกคนก็อยู่สถานีคุณย่าโมอยู่เลย แต่แตมพาไปเจ้าพ่อเขาใหญ่เจ้าแม่ตะเคียนทอง ทุกคนก็แวะ ทุกคนก็ลงเลย ทุกคนก็บางคนก็ไม่ขึ้นมาอีกเงี้ย คือแต่รถไฟขบวนนี้ก็ยังวิ่งวนเวียนอยู่เรื่อยๆนะ ก็ยังวิ่งจอดรับแต่ละสถานีอยู่เรื่อยๆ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 นะ เพราะงั้นใครเห็นขบวนรถไฟคริสตัลเนี้ย พร้อมที่จะไปเป้าหมายก็คือว่าโสดาบันหรือพระอรหันต์หรือพระนิพพานเนี่ย ก็กระโดดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ นะ กระโดดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกทุกคนมันเป็นวาระ <laughs> เป็นวาระกรรมนะ เจ๊แตมก็เป็นเหมือนกันไง ใช่ไหม ก็พาทุกคนไปแวะ พญานาค เจ้าแม่นู่นเจ้าแม่นี่ แตมก็พาทุกคนไปกันนะ หลากหลายเรื่องราวกัน เพราะงั้นก็ ไปกันเรื่อยๆแหละ แวะลงแล้วก็ ก็มาแล้วกันนะ มาแล้วกันนะ เพราะงั้นอย่าลืมนะว่าเมื่อเราเกิดปัญญาแล้วเนี่ย เราจะเจอพระภิกษุองค์ใด เจอครูบาอาจารย์องค์ใดที่ท่านมาพูดใน YouTube อ่ะ เราจะเข้าใจท่านหมดเลยคือเรารู้ว่าแต่ละแต่ละองค์แต่ละท่านหรือว่าเอ่อไม่ว่าจะมาพูดเรื่องของธรรมะไม่ว่าจะเป็นสตรีเป็นแม่ชีหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นักปฏิบัติธรรมอะไรก็แล้วแต่ท่านมาพูดเนี่ยทุกคนพูดด้วยด้วยรักศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในรักในศาสนาพุทธอยากให้ศาสนาพุทธจรรโลงไปอยู่แล้วแหละเพียงแค่ว่า เมื่อเราอ่ะมีสภาวะถึงพร้อมแล้วตัวเราเองจะรู้ว่าท่านไหนที่เราควรจะต้องดำเนินรอยตามหรือท่านไหนเรารู้ว่าท่านยังอยู่ณโมเมนต์ไหนเราจะรับรู้ได้ตัวของเราเองเพราะงั้นแล้ว เราก็จะไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันไม่ว่าใครเพราะตัวเราเองก็ยังมีหน้าที่ต้องไปต่อเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ อ่าเพราะงั้นแล้ว ถ้าให้ดีที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุ ไม่ว่าจะเป็นนักบวช ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์ ไม่เป็นว่าจะเป็นฆราวาส ทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนนะคะ จะต้องนะปฏิบัติเพื่อลดละ ลดละเลิก ที่สุดที่สุดที่สุดเหมือนกับเปรียบเทียบให้ฟังเมื่อกี้ถ้าการถึงสภาวะของพระนิพพาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องลดละเลิกไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราฟังครูบาอาจารย์ท่านไหนแล้ว ท่านมิได้ที่จะลดละเลิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็พิจารณาได้ เราก็จะพิจารณาได้ว่า เออ ท่านไหนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านไหนที่ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านกำลังมา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไร เราก็มีหน้าที่แค่เรียนรู้กับท่านไปเองนะ เพราะงั้นแล้ว การเจ็บป่วยจนเจ๊งของเราทั้งหมดทั้งมวล ถ้าเป็นเมื่อก่อนเจ็บป่วยจนเจ๊งอ่ะเราวิ่งหาครูบาอาจารย์ วิ่งหาหมอดูใช่ไหม เออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย แต่เมื่อไหร่ที่เราเจ็บป่วยจนเจ๊ง เราเจอสภาวะอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราเข้าถึงสภาวะของอริยสัจ เข้าถึงสภาวะของอริยสัจสี่ เข้าถึงสภาวะของมรรคมีองค์แปด ทุกๆปัญหาทางโลกนะคะ แก้ไขด้วยปัญหาทางธรรมได้อย่างดีงามมากนะ สาธุบุญนะคะ ก็ขอนะน้อมบุญบารมีทั้งหมดทั้งมวลในการปฏิบัติของข้าพเจ้านะ น้อมเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ น้อมถึงนะเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ขอทุกท่านทุกๆพระองค์มีความสุขมีญาณบารมีสูงยิ่งขึ้นไปนะ ท่านกุมารอินทร์นะ ท่านพญานาค ท่าน เอ่อ ท่าน เอ่อ เทพพ่อชมด้วยนะ ทุกท่านทุกๆพระองค์นะ ก็ขอให้ท่านเป็นกำลังใจให้แต้มด้วยนะ ก็คือจะ เอ่อ เขาเรียกว่าปฏิบัตินะ เพื่อช่วยกันนะ จรรโลงศาสนาให้มากกว่า ห้าพัน ปี เพราะงั้นก็เป็นกำลังใจให้แต้ม เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ ที่อยู่ในสารระบบของแต้ม สารระบบของท่าน Master ของทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนที่อยู่ในสารระบบของท่าน Master นะ แล้วก็ทุกๆครอบครัวนะคะ ก็ขอให้เจริญทางโลก แล้วก็เจริญทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป นำพาตนเองและครอบครัว เข้าถึงกระแสมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยฉับพลันด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ